หลักที่ควรรู้เกี่ยวกับสัญญา ภิกขุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวว่าพึงรู้จักสัญญาพึงรู้จักเหตุเป็นแดนเกิดของสัญญา พึงรู้จักความเป็นต่างกันของสัญญา พึงรู้จักผลของสัญญา พึงรู้จักความดับไม่เหลือของสัญญา และพึงรู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของสัญญาดังนี้นั้น เรากล่าวหมายถึงอะไรเล่า ภิกขุทั้งหลายข้อนั้นเรากล่าวหมายถึงสัญญาหกเหล่านี้ คือสัญญาในรูปสัญญาในเสียงสัญญาในกลิ่น สัญญาในรส สัญญาในโผฏฐัพพะและสัญญาในธรรมารมณ์ ภิกขุทั้งหลายเหตุเป็นแดนเกิดของสัญญาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายผัสสะเป็นเหตุเป็นแดนเกิดของสัญญา ภิกขุทั้งหลายความเป็นต่างกันของสัญญาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายสัญญาในรูปก็เป็นอย่างหนึ่ง สัญญาในเสียงก็เป็นอย่างหนึ่ง สัญญาในกลิ่นก็เป็นอย่างหนึ่ง สัญญาในรสก็เป็นอย่างหนึ่ง สัญญาในโผฏฐัพพะก็เป็นอย่างหนึ่ง และสัญญาในธรรมารมณ์ก็เป็นอย่างหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าความเป็นต่างกันของสัญญา ภิกขุทั้งหลายผลของสัญญาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวสัญญาว่า มีถ้อยคำที่พูดออกมานั้นแหละเป็นผล เพราะบุคคลย่อมพูดไปตามสัญญาโดยรู้สึกว่า เราได้มีสัญญาอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าผลของสัญญา ภิกขุทั้งหลายความดับไม่เหลือของสัญญาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายความดับไม่เหลือของสัญญามีได้เพราะความดับไม่เหลือของผัสสะ ภิกขุทั้งหลายอริยมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเองเป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของสัญญา ได้แก่ความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลายคำใดที่เรากล่าวว่าพึงรู้จักสัญญาพึงรู้จักเหตุเป็นแดนเกิดของสัญญา พึงรู้จักความเป็นต่างกันของสัญญา พึงรู้จักผลของสัญญา พึงรู้จักความดับไม่เหลือของสัญญา และพึงรู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของสัญญาดังนี้นั้น เรากล่าวหมายถึงความข้อนี้แล